กลายเป็นที่รู้จักในชั่วข้ามคืนสำหรับแอนดรูว์ เรดเมนโกลคีปเปอร์สำรองทีมชาติออสเตรเลียที่ถูกเปลี่ยนลงมาดวลจุดโทษพร้อมกับลีลาการเซฟโคตรดีดปั่นป่วนคู่แข่งสุดๆครับ ย้อนกลับไปช่วงดึกวันจันทร์ในเกมฟุตบอลโลกรอบเพลย์ออฟระหว่างออสเตรเลียตัวแทนจากเอเชียปะทะเปรูทีมอันดับ 5 จากฝั่งอเมริกาใต้ ตลอด 120 นาทีค่อนข้างจืดชืดทีเดียวทั้งสองทีมเสมอกัน 0-0 ต้องไปดวลจุดโทษหาผู้ชนะประเด็นคือก่อนหมดเวลานาทีสุดท้ายเกรแฮมอาโนผู้จัดการทีมชาติออสเตรเลียตัดสินใจเดิมพันครั้งใหญ่โดยการเปลี่ยนแมตต์ไรอันผู้รักษาประตูมือหนึ่งออกและส่งแอนดรูว์ เรดเมนโกลคีปเปอร์สำรองที่เพิ่งจะมีชั่วโมงบินกับทีมชาติ 2 นัดลงไปทำหน้าที่ชี้ชะตาแทน หลายครั้งหลายหนเราเห็นการเปลี่ยนตัวทำนองนี้เพื่อลงมายิงหรือเซฟจุดโทษโดยเฉพาะไอ้ที่มันหายใจไม่ทั่วท้องคือผลลัพธ์ตอนจบนี่แหละถ้าเปลี่ยนแล้วดีคุณจะได้รับแต่เสียงชื่นชมและคำสรรเสริญทว่าในทางกลับกันหากนักเตะคนนั้นลงมาทำพลาดรับรองว่ากระแสตีกลับเละแน่นอน อย่างไรก็ตามการตัดสินใจของเกรแฮมอาโนเกมเมื่อคืนได้เรื่องอยู่ครับก็การส่งเรดเมนลงมาเซฟจุดโทษนอกจากจะเหมือนถูกแจ็คพอตรางวัลที่ 1 แล้วโกมือ 2 วัย 33 ปียังเปลี่ยนให้เกมน่าเบื่อ No Score กลับมาเป็นมีมในโลกฟุตบอลด้วย เรื่องทั้งหมดเป็นอย่างนี้โดยปกติก่อนดวลจุดโทษโกคนอื่นๆอาจจะยกแขนโยกตัวก่อกวนสมาธิคู่แข่งเล็กๆน้อยๆหากแต่ที่เด็ดของแอนดรูว์ เรดเมนคือหมอนี่โชว์สเต็ปแบบจัดหนักจัดเต็มชนิดโยกซ้ายย่อขวาเหวี่ยงแขนยกขาลุกนั่งกระทั่งเต้นยับมีหมด นึกภาพตอนดวลจุดโทษแล้วโกคู่แข่งออกแอคชั่นทั้งดีดทั้งปั่นขนาดนั้นฝั่งตรงข้ามต้องมีสักคนน่ะที่สมาธิหลุดและแล้วในเกมออสเตรเลียเปรูก็เป็นอย่างที่ว่าเลยเรดเมนไม่ใช่แค่เต้นเอาฮาแต่หมอนี่เซฟได้จริงๆที่สำคัญเขายังเซฟประตูตัดสินเกมซะด้วย ใช่ครับแอนดรูว์ เรดเมนพุ่งปัดลูกยิงอเล็กซ์วาเรรามือสังหารคนสุดท้ายของเปรูเป็นอันปิดจ็อบพาออสเตรเลียเอาชนะคู่แข่งจากอเมริกาใต้ 5-4 คว้าตั๋วไปเล่นบอลโลกที่กาตาร์สำเร็จ เรียกว่าจากผู้รักษาประตูสำรองที่แทบไม่เคยถูกใช้งานในเกม 90 นาทีหากแต่การลงมาเซฟจุดโทษด้วยลีลาเต้นยับแมตช์นี้ส่งให้แอนดรูว์ เรดเมนกลายเป็นที่รู้จักและโด่งดังในชั่วข้ามคืน ผมไม่ใช่ฮีโร่หรอกนะผมแค่ลงมาทำหน้าที่ของตัวเองเหมือนที่คนอื่นๆทำตลอดทั้งเกมนั่นแหละอันที่จริงเด็กๆทั้ง 11 คนในสนามทำงานหนักกว่าผมหลายเท่าด้วยซ้ำ เรดเมนกล่าวหลังจบเกมไว้แบบนั้น ตัดภาพไปที่เกรแฮมอาโนผู้จัดการทีมชาติออสเตรเลียเปิดเผยครับว่าการเปลี่ยนผู้รักษาประตูลงมาเซฟจุดโทษเป็นแท็กติกที่ทีมงานสตาฟวางแผนฝึกซ้อมกันมาหลายเดือนแล้วและเรดเมนถูกเรียกติดทีมชาติก็เพื่อสิ่งนี้ อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นถ้าเปลี่ยนแล้วดีคุณจะได้รับเสียงชื่นชมคำสรรเสริญทั่วสารทิศแต่ถ้าไม่กระแสจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว สำหรับแอนดรูว์ เรดเมนนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แกเต้นยับช่วงเวลาวัดใจก่อนดวลโทษเพราะที่ผ่านมาหากมีโอกาสลงเฝ้าเสาและทำหน้าที่ป้องกันประตูระยะ 12 หลาโกลคีปเปอร์จากซิดนีย์ FC มักออกลีลาปั่นป่วนคู่แข่งเสมอครับที่พีคคือหลายครั้งหลายหนมือสังหารจุดโทษโดนสเต็ปเรดเมนเล่นงานซะเสียท่าก็ไม่น้อย และทั้งหมดคือเรื่องราวของแอนดรูว์ เรดเมนโกสำรองที่เซฟธรรมดาโลกไม่จำแต่เต้นเท้าเป็นไฟพาทีมไปบอลโลกนี่ดังชั่วข้ามคืนเลย